กินแล้วบ่
สวัสดีจ้า แนนซี่จ้วดจ้าดมาแล้วค่ะ มื้อนี้แนนซี่จ้วดจ้าดมาในเมนูแกงหน่อไม้จ้าพี่น้อง แกงหน่อไม้แต่เช้าๆ เนี่ย เต็มถาดเลย แกงหน่อไม้ใส่
ผักกะแยง
ผักอันดอกยอดมันแก้วจ้าพี่น้อง เบิ่งจ้าติบข้าว มา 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 เบิ่งพี่น้อง คำข้าวตุ้ย ปิ้งปลาแห้ง มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ ยอดมันแก้วกับผักขา มันกะแยง กินให้มันหมด เอาเข้าไป โอเค ขึ้นมาขวางไงวะ หาลงมาบ่ เดี๋ยวไปสั่งกล่องเก็บ
เก็บไปก่อนแหละ
พอดีนางหนุ่มมา
บ่ บ่ ไปกินไป บ่ บ่
จานก็ไปเก็บไปยัง มึงกล้าไหม
นะ ไอ้นี่ เอาให้ เดี๋ยวไปดู
เสียปลาทูบ่ลูก
เฮ้ย
เสียงหมากะเห่าขนาด
เก็บพวกมันเนี่ยมากิน ให้บ่ ให้เฮ็ดหยัง
มันบ่กลืนเนาะ
โอ้ย หอด ก็จะดีก็ได้
อร่อยเวอร์
ม่วงเหลือตาหน่วยหนึ่งหล่นลงมาใกล้สิเบิด
ม่วงใหญ่บ่
มันแล้วม่วงเหลือง
มันจู่หั่น
ไหนมันแน่
มันจู่หั่น มันสิลวกบ่ล่ะ
มันลงมา เด็กกี่ผู้บอกว่านั่น
บ่เห็นผมเหลือตาแล้ววะ เอ๊ะ เอ๊ะ ได้อยู่แท้
หวานขนาด ไม่เกินเนาะ มันจะขายซึม ตาก็ไปเก็บถ่า
เดี๋ยวเอาคนละลูกละลูกมา
อร่อย อร่อยสุดๆ
โอ้โห ก็ไปฟังไปกินสิ
ยัง
โอ้ย เสียเวลาไหนไป ขอยังว่า เอาน่ะ ก็เอาไปนั่นติ แล้วไปฟังเรื่องของหมูของมิวนั่น ตัวได้ยังก็ยัง ตัวได้บ่ยังก็บ่เอา
มันหุ้งมันน่ะ มันโยนแล้วมันหุ้งน่ะ ฝนตกเสาะมัน พุ่น ไปคั่นอยู่พุ่น คั่นแท้ใหญ่พุ่น
กินแล้วบ่
หน่อไม้สร้างไพพี่น้อง แซ่บครับ อ่อนๆ นี่หยัง
ไว้ ถ้าไปเก็บนี่หว่า
เมนูแกงหน่อไม้ กินได้บ่เบื่อ
อ่ะ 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 นะ โอ้ย ยุงกัดมือพุ้นนะ โอ้ย
อย่ามาฮ้องกะ
อ่ะ อ่ะ อย่าเล่น อย่าเล่น
หมาเห่า คนกินหมามา ก็เห่า จนวินาทีสุดท้าย จนคนเมือมันยังเซาเห่า ข้อยปวดเฮ็ดกุมฮอด แต่ละมื้อแต่ละเดย์ แฮปแต่แนวกิน แกงหน่อไม้
อ่ะ มาตานี่ อ่ะ บ่ เก่งมากค่ะ
ไปเก็บหมากข้อกันเด้อพี่น้อง